โอ้ มีคนขับรถให้นั่งด้วยเนี่ย
I'm green finger five red.
อ๋อ
I'm green forward I red.
ขับรถเหรอ อ๋อนั่ง กันขับรถเหรอ
I'm green Wow. กวางซิก้า
นี่คือสมาชิกของเรา โอ้โอ้
And now, okay, we are stay at the
Two, two, two,
at the
two.
okay. Bye, let's go.
ไหนอะของจริงอะ
ของจริงมันขยับได้ <laughs>
ยืนดีๆยืนได้ลูกหลายตัวได้ญี่ปุ่นตัวนั้นย่างญี่ปุ่น
Black bear.
ยงยงญี่ปุ่น
อู้
ต้องคิดตาดีเถอะว่ะ
Asiatic
หมีหมีควายหมีดำ
Asiatic black bear. Black bear. Bear.
ตัวนึงนอนอยู่นั่นบังอยู่นั่น
Bear ไม่เห็น bear bear
แบ
Can you see bear?
้
Hello, bear. Hello. Black bear. Bear, yes. Black bear. Bear. Yeah. Can you see bear?
สีสีดำ
Hmm?
หางหางกับมีแต่
Bird. Huh?
โอ้เขาเรียกว่ากันน่ะ
Wow.
โอ้ผู้บ่าวยืนอยู่นั่นนั่นหางมันต้นนั่นน่ะ
Bird. โอ้โห
มันทำเองเหรอวะ
Wow.
ต้นนั้นก็เสียคาบไม่ขึ้นไปนี่นกยังนกลูก
Bird.
ลูกตาโต
Wow. ยังไม่มีรถหรอกเราดูแบบช้าๆ
อ่าเข้ากล้องหน่อย
Hello. And then what is this? นี่นี่
โอ้ยอันนี้อย่างนี้
นี่นี่นี่ this way.
อ่ะ stand up
And then
สายนก
that's
stand up
this
นกนกพิราบว่ะเอาก็ใช่นกพิราบว่ะอ้วนด้วยมันก็ไม่มีอาหารกินเยอะนะ
bird. Bird. นี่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 โอ้นกพิราบ Hello
อันนี้นกพิราบ
อ่ะ
bird.
ท้องขาวนี่
stand up stand up
นี่กลับกับของกันมันตรงตา
โอ้
Mommy กับ Daddy coming. Bye. Don't. Okay, cannot scary. Hello everyone. อ่ะ come on. อ่ะ come on. Okay, Daddy here. Come on. Don't worry. Okay. Don't worry. It's okay. Everything is okay. Come on. Hey, come on. Anda. Come on. It's okay.
ว้าว <laughs>
ไปหาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย พี่ก้อนที่จักปีเนาะพี่ก้อนที่จักปีเนาะแต่ที่ไรแม่ก็พอนี่ เห็นบ่ถ่ายไว้อยู่นี่นั่นเนาะ Bird. ไป let's go let's go.
อันดาตกใจเหรออะตกใจเหรอ ตกใจเหรอ
ยังไม่น้องน้ำ
นะ Take a picture.
Take a picture.
Take a picture.
แรดแรดแรดพูดแรกก่อนแรด วางไม่ได้ดอกแลนอย่างเดียวนานนาน
ฮะ
โนโนโน
Deer. Deer and then
อะไรลูก ตัวอะไร
Ooh, dinosaur. There.
ว้าวสิบ้าเด้
Dinosaur.
น่ะ
Hmm, let's see dinosaur.
ตัวนั้นเป็นตัวย่านเนาะตัวใหญ่น่ะเนาะ
นั่นคือประตูทางออกมันจ้ะ
เขาดูเขาดูปากดูหู
แรดหรือเปล่า
มันบอก
เสียงโตขึ้นเลย
ฮะพ่อ
แรดแรด
เลิศ
คอยให้
โอ้แรดมันต้อง
โอ้ dinosaur dinosaur อันเดอร์ไปแล้วนะ
กินแล้วน้องสิกวน บ๊ายบายนี่กันแม่เอา
ไป let's go let's go let's go.
บัดบัดบัดมาแล้วบัดมาแล้วบัดมาแล้วอุ้ยบัดมาแล้วลูกเอาถือเอาบัด บัดมาแล้ว บัดมาแล้ว บัดมาแล้วบัดมาแล้ว คนนี้บัดบัดเอาไปไป บัดบัด
อายายคืนมาที่เดิมยาย มันไม่ไป
โอ้
บ่ยอมดอกบัด
บาสบาสเราจะไปแล้วครับไป
ไปนะ
มา มาหาแม่มา
บัดบัด
ไป go to mommy go to mommy go to mommy
มา
ไป go to mommy.
เอาเดี๋ยวไปเลย
What that? What's that? Lion? Again? Lion?
ไหนอ่อน
พูดค่อยมาก
อืม
Lion.
ไหนอ่อน
โอ
Lion is the king of
้
เอามันมีบันไดลงมันไปแค่ไหนล่ะย่าง
jungle, okay?
โอ
ไปนี่
้
อาหารบ่
Hello, lion. Hello, lion and the tiger.
ลงในรถไปแล้วบอกยา
Wow.
ดูเสือไหมน่ะเมื่อกี้เดินเดินถ่ายแล้วก็หันมาก็เอาเสือนี้ ไอ้ที่เป็นปะ ลูก
เอาเดี๋ยวแล้วมันไปที่ไหนอ่ะ
สวย นี่อยู่นี่นะกัน
Let's see the tiger.
ไปเดี๋ยวถ้าพี่ก็จะได้วิวเอาเสียมา
How, Anda, how do you say the tiger sound?
นี่มันมันจะมา
How do you say the tiger sound? Anda, how do you say the tiger sound?
เห็นของจริง
อาปากค้างเลย
เออ เห็นของจริงแล้วอาปากค้างเลย
ว้า
รู้มีสองตัว
อันดา
It's okay? Anda?
What that?
Tiger.
That is a Thai girl. Thai
Tiger?
Thai
Yeah, tiger. This way. Ooh, tiger. Tiger. ไปดูฮิปโป
งูค่ะ มาดูงูกันค่ะ นี่สนิก
Snake.
นี่ อันนี้มันเป็นเสา
ทำไมงูมันขาดครึ่งอย่างนั้นล่ะเอามาถ่ายรูปก่อน อันหนึ่ง
อยู่ตรงกลาง
สอง สาม สวยงาม
อันดาย่างเข้ามาในในอันนี้ไหม
ไปดูอันนั้น
ไปดู ไปดูอะไรนะกิ้งก่าเหรอ
กิ้งก่ากิ้งก่า ลูกกิ้งก่ามามามานี่
เดี๋ยวทีละคนดิ
Lisa,
ทีละคน
อ่ะ shake hand.
เอาที่เอาด้วยเอาน้องด้วยครับ
เอลิซ่า
มองกล้อง จับแล้วก็มองกล้องเอ
อันดาครับผม
อ
อันดา
อันดาอยู่นี่เอาอันดาพี่
อันดาอันดา
อันดาดูช้าง พี่ก็ตั้งใจเบิ่งกล้องลูก เอามือบังปากกันไป
อันนี้ล่ะทำไมมันซ้อนสองซ้อนสามเนี่ย นี่นี่แม่มาอยู่ตรงนี้สิเนี่ย แม่อยู่โขดหินเนี่ยไปนั่งโขดหินเร็วๆ
นั่งแม่เขานั่งแม่
เออนั่งโขดหินเร็วๆอู้ได้ at the zoo ครับเนี่ย ขอนแก่น zoo
At the at the
เห็นเบิดบ่
ป้ามา
เห็นเบิดบ่
งั้นยังไม่ไปมันไกลกันพุ่นจะบัง
ป้ามาแม่ป้า
โอ้น่าสิ
เอ้ ยบักหลายเลยมันมาทอดกันอยู่พี่
ว้าว
มันมาอาบน้ำ
อากาศเย็นสบาย
โอ้ มันมีหนองด้วยรู้มันกระโดด
เดียดีดี
ดี
เดีย
วัด
บัดบัด
วัดเปิด
แล้วแต่เราหรอก นู่นเราเห็นบัส
บายบายนะจ๊ะกับพี่บายแม่
บ๊ายบาย
บายบาย บาย